โอ้หวานมัน ไม่กล้าเปิดแมสให้เบิ่งเนี่ย
โอ้ยหนามัน
ว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเทื่อผู้ผ่านไปผ่าน
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุขคนครับพี่น้องครับ วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ร้านกาแฟประจำ เสียงดังของเราครับลงฟองอยู่ ดูร้านกาแฟนะครับที่ ทีมงานมันสื่อคู่มือคู่มือแต่แซ่บบ่แซ่บมันสื่ออยู่ว่าเศร้า ว่าจอดปุ๊บต้องซื้อเลยนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งร้านกาแฟประจำห้องครับนี่กาแฟอร่อย นะ กาแฟนะครับ นี่ ร้านกาแฟประจำครับเนี่ย มาจอดต้องต้องสั่งเลย อยากว่าอยากกระซ้ำ กินคู่มือแล้วมันชิน น่าจะมากไปกิน กาแฟกาแฟกาแฟ มาคู่มือ จะซื้อคู่มือคือกัน เขาอยากถ่ายคลิปไหมนะครับ
ค่ะ
นี่ร้านกาแฟอะไรครับเนี่ย โอ้ อันนี้อันนี้แม่หรือลูกเจ้าของครับ
อันนี้แม่ค่ะ
อ๋อนี่แม่นะครับ
บ่ <laughs>
เขาเฮ็ดธุรกิจครอบครัวจะได้เห็น
ตกใจนึกว่าลูกเพิ่น <chuckles>
ลูกเพิ่นแล้วก็ถามก่อนเลย เอาอยู่กาแฟ เอาสองแก้วเด้อ แก้วสองแก้ว
อืม
มีการส่งกาแฟ
อืม วิธีการชง
แต่ครับรสชาติกลมกล่อมเนี่ย ที่เด็ดเลยละ มาอุดหนุนได้นะ อยู่ซอยนี่นะครับสะพานซับคำอ่าง ก็จะมาจอด ก่อนเที่ยง เที่ยงกาแฟได้หรอ
แม่ค่ะแม่ค่ะ
อ๋อไปทานโรงงานเนาะ แก้วละ ยี่สิบบาท กลุ่มกลุ่มเนี่ย ยี่สิบบาทครับแต่ว่าขั้นไปพวกคาเฟ่มันก็สิ สี่สิบห้าสิบถึงนะ กาแฟโบราณ พัฒนาเขาเลยนี่กาแฟโบราณ เอาเลย
อืม
แม่แม่ค้าซื้อยังครับแม่ค้า
ชื่ออายค่ะ
ซื้อไอ
แม่นค่ะ
แม่แม่ค้าก็เปิดหมวกให้เบิ่งแม่ค้าเป็นงามไหม ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียงนี่งาม หน้าตาดีดูแต่สายตาใช่ไหมอ่าใช่ไหมคิวนะ
อา
ผมจะมาจีบแม่ค้าได้มาซื้อกาแฟ
<chuckles> หน้าทางดังคม
ผม ผมจ่ายตังค์ก่อน แล้วก็มีขนมด้วย ปกติจะมีไข่ต้มไหม ไข่ต้มมันมีหมดมันนี่
คือต้มเบิด
ไข่ต้มเบิดครับ
เบิด <chuckles>
จ่ายเงินกัน
โอ้ ขายดีดีเว้ย
แค่ดีมั้ย ก็บาทครับยี่สี่สิบบาท
สี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาชิมมึงอ่ะ โอ้หวานมัน ไม่กล้าเปิดแมสให้เบิ่งนะ
โอ้ยหนามัน
ว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเทื่อผู้ผ่านไปผ่านมาเพิ่น
นี
อุ้ยนะ
่ อัดพอกันนี่ละคุยกันไปกัน นี่ครับแม่ค้า
นี่แม่ค้า
ผ่านไปผ่านมาไม่ได้นะครับร้านกาแฟ อันนี้ซื้อแม่เราหรอ
แม่นค่ะ
อืมซื้อแม่เรา นี่ครับแม่ค้ากาแฟรสชาติอร่อย เอฟ ซี อยู่แถวอยู่เอ่อสมุทรสาครอยู่แถวขอกระบือนะครับขายแถวนั้นเนี่ยนี่ เส้นนี่บ่
อยู่ในซอยศาลเจ้าอะ
อ๋อ
เก้าโมงอยู่เอ็มพีพันแล้วก็สิบเอ็ดโมงก็ไปอยู่โรงเรียนต่างๆแสง
อืมอ๋ออยู่ตาแล้วก็ ที่เป็นม่วงกับที่มันนี่
แม่นค่ะ
มาขายอยู่นี่เนาะด้วยนี่
ฮอดบ่ายก็กลับแล้วค่ะ
อ๋อขายเที่ยงหันบ่าย
ค่ะ
กลับเข้าบ้าน
เข้าบ้านบ่มีหม้องไปแล้ว
ออกมาจากม่วงครับนี่
มาแต่หกโมงหกโมงไปอยู่เอพี
ออก อืม
อยู่ในโครงการวนไปนี่แล้วบ่มีหม้องไปไงวะ
แต่ขายได้ดีนะครับเนาะ
ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพเด้ ขายกาแฟนี่ทำได้ดีเด้ แล้วก็มันแต่ขายกาแฟอย่างเดียวเนาะก็มีขนม ก็เป็นขนมกินกัน คุยปากสามสิบกันบ่ทันตื่น นี่เลยหัวจักบาทครับ ทุกอย่างยี่สิบบาท กาแฟก็เก้าบาท ขนมก็เก้าบาท อยากก็อยากจะกิน เจอกันได้นะไม่ทานนะเส้นนี้นะอันนี้นะอยู่ ศาลเจ้าเนาะ ไปศาลจากเส้นนี้นะผ่านไปผ่านมาไปอุดหนุนน้องได้นะน้องอายน้องอาย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวทีมงานก็จะซื้อคู่มือนะครับ
<chuckles>
หาโมงให้แนมทางแล้ว
ฟังเสียงรถ <chuckles> จื่อฮอดเสียงรถ <chuckles>
เออ ตั้งเสียงรถแล้ว พอรถมาจอดปุ๊บเอิ้นบอกกันกาแฟมาแล้วเห็นว่าเออมาซื้อกันเนาะ
<chuckles> <chuckles>
นี่น้องอายฝากอุดหนุนด้วย อร่อยเด้แบบดีๆนะทางกล้องเอาไป
<chuckles> ขอบคุณครับ
หนึ่งแก้ว สุดยอด
สุดยอด เบิ่งซิมเบิ่งมา
ชิมมั้ง
อื้อฮือ
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บคือ
กับ
คนขายบ่ หน้าตาก็ สวยเด้แซ่บบ่
ครับ แซ่บอยู่ครับ
แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อย่าว่าบ่แซ่บเด้
ดีครับ <chuckles>
เออแซ่บก็ว่าแซ่บครับบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บแต่ว่าแซ่บอีหลีห้าบาทบ่แพง
แซ่บอีหลี แม่นครับ
สำหรับคอกาแฟ
คุ้มค่า คุ้มราคา
กาแฟโบราณหอม รสกลมกล่อม กินกับมันจะบ่จางนะมันเข้มข้นอยู่ตลอด
แม่นครับ
กินได้จนเบิดอ่ะ บางเจ้าบางที่มันก็สิ บูดไปครึ่งนึงก็สิจืดจะจางเลย อันนี้คือกลมกล่อมนะนะฝากด้วย
เข้มข้นหวานมัน
น้องอาย น้องอายน้องอายร้านกาแฟน้องอายอันนี้แม่เล่าหรอ อย่าตกใจเอา
ลงถนนแล้วค่ะเฮีย
ตกใจเบิดเลยเนาะ
ตกใจเอาหน้าตาคือบ่คือเออ
<chuckles>
ขนมนะคะ
ขนมขนมมาเฮ้ย
น่าเรื่องขนมโอ้ยข้าจะคุยเรื่องขนม
อืม
ยังมีทิชชู่ให้ด้วยนะเช็ดมือเลยบริการแบบอย่างดีเลย อืม
อืม
เอาวัยรุ่น ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนน้องเขาด้วยนะครับนี่น้องเขายังโสด
นี่
เนี่ยมาวัยรุ่นผู้เบาไอ้จีบผู้สาวมาซื้อกาแฟเราหลายๆ เมาไม่รวดมากินกับเมาไป <laughs> เมาหมดร้านรวด
<laughs> เอาไปแจกก็ได้ตัว
กาแฟน้องไอายนะมาอุดหนุนได้นะนี่เราจะมาผู้เดียวหรอก
อืม
เราจะเราจะปิดหน้าปิดตาเห็นนะมาทักกันรวดนี่เบิ่งรถคันสีแดงไปใส่กับอุดหนุนเด้อ
ครับ แต่ว่า
แซ่บอีดี
ทางนี้จำเสียงรถได้นะ <laughs>
ทำนะมา คิดจังอันเยี่ยงก็ มึงจะนึกจังอันเนาะอัน เห็นเห็นหมาวะ ใส่ เอาใส่มาได้มันยำอ่ะเออมันได้ยินแต่ไกลโอ้แล่นลาดเลยได้
<laughs> จื่อฮอดเสียงรถนั่นโอ้ผู้มาซื้อก็ได้เนาะ
เจอรถตั้งนี่ครับ นี่ฮะ
<chuckles>
อร่อยไม่อร่อยก็ไม่ซื้อเด้มันต้องเสียพี่ดี
ยืนกินอยู่นี่เป็นจั่งใด
มันฮ้อน
<laughs> บ่
เดี๋ยวไปดู โกดังเขากันครับอ่า เอา มาฝากพี่ฝากน้องเพื่อสนใจนี่คือกาแฟขวัญใจทีมงาน ตั้งตั้งชื่อให้เลยกาแฟขวัญใจทีมงาน อยากก็อยากก็กิน ก็จะได้ซื้อ ทีนี้มันจะคนสี่คนนี่ซื้อคู่มือ ถ้าอยากว่าอยากอันก็แซ่บว่าแซ่บก็ซื้อตลอดนายมาแล้วคน
มาแล้ว
ไอ้คนนึง
โอ้มาแล้ว
แต่เวลาเด้ห้าโมง ต้องมาจอดอืม
จังไง
เดี๋ยวเราจะขอว่าโทษน้องเขาไปอยู่
<chuckles>
คันบ่มากก็จะทั่วน้ำนะ เป็นยังไงคือบ่มา ยางหัวจังได <laughs> จะไปซอยเห็นไหม ไอ้เป๊ก
กาแฟบ่
นะ เดี๋ยวขา
อ๋อ
นี่นะครับ มาใส่ safety ต้องใส่
อืม
ต้องใส่เกือบ safety ครับเพราะว่าจะเหลี่ยมมันคม ได้อ่ะเขาเลิกอยู่บ่ อ๋อเสียดสิว
ไป
มันคมแห้งเลยครับเจเหรียญนะครับ
ไปมองไหนมองไหน อู้ ขา
เลือดออกยังบ่รู้เรื่องเนาะ
อืม
ใส่ safety ใส่เกงขายาวยังมาอยู่เพราะว่า มันคมนั่นคือ นั่นคือยางพานนี่ดังได้ยินเสียงปึ๊ดบัดเดียว อันนั้นก็เขาสวยกัน ทะเบียนโรงงานเขา เสียงสวยน้อยเดียว ยางเห็นงานเสย
แซ่บ
บ่เสียเลยคมแบบ คมคักอ่ะปึ๊ดบัดเดียวเสยแล้วคนเราย่างไปเกือบที่หมึกเมือก ไหลแล้วสักหน่อยเนาะเราย่างไปที่หมึกเมือกเลยว่าเหงื่อออกมาแล้วโอ้เดี๋ยวจะคืน นั่นแหละจังเจ็บบัดนี้
<chuckles> โอ้เห็นเดือดร้อนเจ็บ <chuckles>
วันนี้รับแบบกูจะบริมาอีกบัน สาธิตบ่อยู่บ่ทันตื่นหนังสือนี่ บ่ทันตื่นพาคนมานี่กองจ้องอยู่นี่ละ
<chuckles>
ขึ้นไปเด็กเด้ครับที่สี่ที่หา
มาเด้ ครับตีห้าครับ
ต่ำห้ำตรงพาไปเลาะ อืมสวยดี บุกยังมาลุกอยู่พี่ไงตัวหัว
ปิ้งได้แต่หัว
อ่าอ่า
<chuckles>
สิตาย
อ่าลบลบมาเพิ่นยังมานำสมุนไพรอีกเด้ <chuckles>
นำขึ้นไปบ่ ต่อสู้เลยก็จะปลดล็อกกันเลยมันปลดล็อกถูกกฎหมายเลยปลดล็อกผิดกฎหมาย
ปลดล็อกผิดกฎหมาย <chuckles>
เออต้องเป่าสูบเลยมันจะตาย นี่ก็ขี้กึ่งครับ ขี้กึ่งเศษเหลียดสามศูนย์สี่ สี่เสีย ห้าสิบสี่บาท เอามาขายเลยเลย อืม จะเป็นขี้กึ่งแบบ ขี้กึ่งเอ่อละเอียดขี้กึ่งเผาขี้กึ่ง กึ่งกึ่งเผาคืออย่างที่ปนๆอ่ะมันจะหนักมันก็จะซื้อแพงนิดหน่อยนะเพราะว่า เอาขนส่งแล้วน้ำหนัก ผู้ผู้ก็จะซื้อในจังหน่อย อืม เพราะว่ามันเบา เวลาเอาขึ้นรถสิบล้อไป มันเบาไปน้ำหนัก
ยัดได้น้อย
แต่เพราะว่าเรา เรากินกินหน่อยกินบาท ถ้าน้ำหนักไม่ได้อ่ะมันก็ขาดทุน ค่าน้ำมันก็กินเบิด ขนไปทีละสิบตันสองสิบสามตันนะถึงจะคุ้ม คุ้มค่าน้ำมันคุ้มค่าแรง แต่ผู้ผู้เสียมันได้เตรียมขั้นก็ว่าหอดหาตันเลยนะ แต่ก็ว่าอะไรกำไร ประมาณนั้น ฮะ
ไปเอากาแฟมาให้กู
อืมอืม
<chuckles>
วันนี้ก็จะไปซื้อกาแฟได้หมดนี่ ซื้อข้าวประจำ อืมจะแจกจะอยากว่าอยาก จะอยากว่าอยาก
ที่แผลไหม
จะอยากว่าอยากกูหันไปซื้ออยู่ประจำจะแจกว่าแจกกูหันซื้ออยู่ อันนี้ก็ซื้อให้หมดบ่กินสมัยมาถือมาซื้อ ก็แต่ได้อุ่นนุ่นมาได้ อ่ะที่เมซันไม่นานพี่น้องครับ กาแฟโบราณขวัญใจทีมงานนะครับเนาะ อุดหนุนน้องนะครับนี่ครับเขาบายบายก็ว่าไงบายทำมาหากินเนาะ ถึงจะเป็นคนผู้ดีได้คนงามได้หน้าตาดีได้ สวย สามารถไปเฮ็ดบางคนก็อายเนาะ มาขายกาแฟจังซี่แดดร้อนๆโอ้ย แต่น้องเขาสู่ชีวิตเด้ เป็นธุรกิจที่พ่อแม่ มันเคยเห็นมาเนาะ ลูกคนก็สานต่ออืมธุรกิจครอบครัว
คิดครอบครัว
เป็นนายตัวเองมันเป็นลูกจ้าง บางคนก็ โอ้ทำงานขายกาแฟเสมียนมาได้สินะ
อืม
เสมียนอยู่ห้องแอร์แต่ว่าเงินเดือนสู่น้องเราบ่ได้เด้
<chuckles>
เงินเดือนเสมียนหมื่นห้าสองหมื่นแม่นบ่ เครื่องสำอางก็เบิดแล้ว
เบิดครับ
เออเพียงแต่ว่านั่งห้องแอร์เฉยๆแค่นี้ธุรกิจส่วนตัวเป็นนายตัวเอง บ่มีใครชี้นิ้วสั่งนอกจากตัวเอง ขั้นมันก็มาขาย
อืม
ขั้นมันมันทีมงานกระถา
ไปเลาะ <chuckles>
<laughs> กี่ขาดไม่ได้ก็กูไปเที่ยวอยากไปเที่ยวก็ไป
อือฮึ
เออเอ็นงานบริษัทมาเลยเด้ต้องล่าเด้เออเวลาเขาก็หาเงิน
อืม ด่าดู๋ก็บ่ได้
ถ้าลูกว่าได้ก็จะได้ออกไม่เตือน
อืม
นี่สุดยอดน้องเขามาทำมาหากินอย่างน้อยก็มาจอดอยู่นี่ก็ได้นี่ก็ได้อยู่ประมาณร้อย
<chuckles>
ร้อยหนึ่งเนาะหาคน
หาแก้วเป็นอย่างต่ำ
เออหาเกี่ยวมาต่ำ
คันว่าหลายกว่านั้น
อยากอะไรแค่ไหนมาจอดนี่ร้อยหนึ่งนะไปเออ
<chuckles>
ไปได้แค่นั้น
อืมไปแล้ว
จักอยากบ่อยากอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับฝากไว้นะครับ อีกหนึ่งน้องก็สู้ชีวิตนะครับ คนเป็นคนสวยแต่ว่าก็บ่ย่านแดดย่านฝนหนึ่งทำมาค้าขายมาผู้เดียวซ้ำเออแก้วพอแล้วก็ไปไปต่อทางนี้ก็หาเกี่ยว
<laughs> ว้ายไปแล้ววันนี้ไปแล้ว
นะ
<chuckles>